รถบ้านมือสองสภาพดีโกเอกเอามาฝากกันอีกแล้วครับ คันนี้ราคาเงินสด 208,000 บาท mu7 เครื่อง 3,000 4 wheel เกียร์ออโต้ปี 2009 มือเดียวป้ายแดง รถเดิมๆแอร์หนาวหนาวตัวท็อป สวยเดิมบางไม่มีชนราคาเรามากตำหนิความเร็วที่100บวกเกียร์4มีสะดุดนิดหน่อย เลขไมล์230,000 กิโลเมตร รถบ้านแร่มพร้อมโอน รถอยู่นนทบุรีตรงข้ามโรบินสันราชพฤกษ์แวะมาดูมาลองขับกันได้เลย มาไม่ถูกทักหาโกเอกตามรายละเอียดด้านล่าง มีบริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศ รับซื้อรับเทิร์นรถมือสองสภาพดี ให้ราคาสูง นะจ๊ะ